วันที่ 25 เด็กเนิร์ดตัวจริงหรือเปล่า คนที่เกิดวันที่ 25 เป็นคนที่คงแก่เรียนสุดๆ เป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ ชอบการเรียนหนังสือ ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยา และปรัชญา ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับกองหนังสือมากมายรายล้อมตัว จึงไม่แปลกที่คุณจะเป็นคนที่มีความรู้แน่นปึก เป็นคนฉลาดหลักแหลม มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีความฉลาดในการใช้ชีวิต และถึงแม้ว่าจะฉลาดมีความรู้มากแค่ไหน คุณก็ยังเป็นคนที่เปิดรับความคิดเห็น และพร้อมรับฟังคนอื่นๆอยู่เสมอด้วย คุณจึงเหมาะแก่การเป็นอาจารย์ เป็นนักจิตวิทยา หรือนักปรัชญา และคุณก็ชอบทำงานคนเดียว ไม่ชอบการทำงานเป็นทีม ลึกๆแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวบอบบาง แต่คุณจะไม่มีทางเอ่ยปากบอกใครง่ายๆ เพราะคุณเลือกที่จะเป็นคนแก้ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตด้วยตัวเอง